เบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์เซียงเผ้ว
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเบิ่งทาแล้วจำปลาแดกม้วนอุ้ยปุ้ย แซ่บหลายปลาแดกแม่นางอันผู้ใหญ่บ้านสายจวดเที่ยวผู้ใหญ่บ้านอาจารย์วิทูลนี่อย่างบุรู้ซื้ออย่างบุ
อืม เตี้ย อ๋อ
นี่หมอลำเพชรลำเพลินเราว่าฝากลิ้นบื้อเบิ่งทาจำมาเบิ่ง
โอ้ยปลาแดกก็มาแซ่บแท้
มาเบิ่งทาจำคือจำคักจำแน่แท้นะเอาจำมึง
ดีพี่น้อง
จำอยู่เปียดเปียดอยู่พุ่นนะ
มาอีกเด้
เขาจนเมียบ่ได้บ่ได้ แซ่บ
อืม
เขากล้องไงไปลิ้นสิบ่ให้ก็บ่กินนี่หรอก
นี่ตำมะฮุงรอบค่ำอุ้ยคือจะ
บ่ถูกปลาแดก อืมหาจำคือน่ารักแท้วะ
นะค่ะแบบ
อันห่อใส่ถุงจักสองตัวนะสิประจำทาง
ห่อห่อไปเลยนะเนาะ
เมื่อแรกสิไปเมืองพ้นขอนแก่นบ่ได้เมื่อแลง
อืม
หยังก็บ่กินกินแต่ปลาแดก
นัว
<laughs>
ยายรัด เรามาทอดให้ใส่กับน้ำตาลใส่กับกระเทียมกับกันกับบัก
อืม
กับหอมแดง
อืม
หวานจำน้ำทางมันหนัง
อืมอืมพูดนะพูดนะพูดนะ
เอาซ้ำนี่พอหอม ปลาแดกอันเพิ่นแซมเขาเขาขวา อื
โอ้โหคำเขา
มแต่แสบแท้บอตอนนี้ก็อยากกินอยู่ได้เห็นแล้วจำแล้ว นี่มันเหลืออยู่อีกตัวนึงพี่
อืม น่าเนาะ
พี่ใส่มาเบิ้งพี่ใส่
ไข่อยู่
เหลืออีกหนึ่งตัวยกให้ใครใครจะเป็นรายต่อไป
เอาไปเลย
เอาพี่เลยป่ะ
ทั้งผีว่าซั่นจอเขานะโอ้โห
เป็นสภาพนี้เลยสภาพจำแล้ว
เบิดละบาด
อืมเนี่ย
บ่เหลือไว้ข่อยเด้อบาด
ไปตักมาครับใส่
สำคัญ
เออ
บ้านเฮาเนาะครับ กินง่ายอยู่ไง สไตล์ไทยบ้าน มันกินหยังกินหูฉลาม ถ้วยละหมื่นสองหมื่น มันกะกินไหนใครอิ่ม
อืม
ใช่อยู่ว่ารสชาติอาหารมันประดับบารมีสังคม ประดับบารมีประดับสังคมประดับ คนเฮามีเขาอยากกับพ่อกินดอกแต่เฮากะถามว่าเฮามีบ่เฮาก็มีอยู่แต่เฮามีบ่หลายแต่เฮากินแซ่บแนวคนเฮากินได้เนี่ย
อ่า แม่นะคะนี่แล้วนั่งกินยังไงหรอ
พ่อแม่พากินมาแต่น้อย แต่เสียเพื่อไปกินแนวแพงๆเพิ่นก็กินได้กันนั่นล่ะแต่ว่ากัน เมื่อวานไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่
อืม
กับซุปอาจารย์ป่อง หัวละสามร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
กินจนว่าแน่นท้องหอดเฮือนป่องแล้วกินยังบ่ล่ะ เธอถึงว่ากี่ปลาอีพอแล้วอาจารย์ป่องว่าก็ยังได้จำก่อนนอน ฮันเด
อืม
บ่แล้ว
มันบ่แล้ว กินได้อยู่มันก็อิ่มแล้วตอนนั้นอิ่มแต่ว่า ตอนเด็กมากกินยังบ่ได้ก็หิวก็หมกจีบปลาบ้านเซฟ พี่ลิ้นเตียน
จ้า
หมกจีบปลาลิ้นเห็นไหม เซนผักอีตัวหมักพริกเห็นไหมโอ้ยแต่มั้นจำแซ่บเนี่ยแต่ไม่
อืมโอ ยเท่านั้นแล้ว
เว้า
ได้มีปลาแดงก็หืม
เว้าแล้วก็จำอีกบัดนี้
<laughs> นี่ละของแซ่บแล้วนี่
คันข่อยเป็นหนอนข่อยกั้นใจตายเด้คือสิหนีบ่ทันดอก
บ่มีมันบ่มี
คอย จำในการแตกเปาะหลดแห้งครับ
โอ้โห บัดสิว่า
บ้านเฮาเนาะกินง่ายๆครับ
แซ่บกินทำนี่แล้วง่ายๆ
อันนี้มาเอาเรื่องมากินเรื่องเอา
ครับ
โอ้ยอยากจำปลาแดกน้ำเด้อ
เอาไม่เอาไม่ มันมาแล้วเอามาเอา
โอ้
มา
โอ้ย
มาแล้วพอแล้ว
สมพ่อเนาะเจ้าผู้ใหญ่ผู้โตเนาะกินข้าวเป็นกระติบพุ่น
ไปแล้วพี่น้อง
ขอย่านเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นเขาอยู่เฮือนนี่ อุ่นสามมื้อน่ะมาเบิด อาจารย์ก็เรียกมาเบิดมาแล้วว่าเบิดเลย
แซ่บแซ่บย่ำปลาแดกอู้แซ่บไร
อู้ใจไปน้องมาเด้อไปน้องเด้อ
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะแล้วกับเซี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดแต่เด้อเราเอาปลาแดกมาฝากแซ่บแซ่บหอมแห้ง
อืม อืม ของลำเพิ่นที่ของกัน
ตำบักหุ่ง แมนค่ะเพชรลำ
แม่น
โอ้
เพลิน
ครับ
ของไอ้ของ
นะคะ
หมอลำเพชรลำเพลิน
พยาบาลตัวนี้ของไอ้ใต้ของตัวนี้
แมนแมน แมน
แม่นครับ
โอ้ยเฮ้ยไปจำหมดบุหรี่มันแพงกูจุ๊บตัวละคำละ
รู้จักปลาแดกแซ่บนะน้ำหอดหมองเลยบัดนี้
เอาหมังเลย
ขอบคุณมากๆแซ่บหลายค่ะ
อืมพี่น้องเรื่อง
บอกแล้วก็สีก
สีกชัว อืมแต่แซ่บ
อืม
อืม
บ้านเฮา
มัน
มันก็สวรรค์เฮาพี่น้อง
ไม่
อืม
ของไทย
แต่ว่าเขาเบิด
เขาเบิร์ด
<laughs> ฮะ
ชูนเนี่ย
ได้ค่ะ ดีค่ะ